เออมาถึงตอนแรกมันก็จะให้เราสมัครนะครับ เออเนี่ยรอสักครู่ ตอนนี้เราก็ใส่ password ที่เราจะตั้งนะครับ สมมติผมตั้งแบบเนี้ย แล้วเราก็มาซ้ำอีกครั้งนะครับ มันต้องซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็ปล่อยมันกดตกลงไปเลย กด เอฟ หก เพื่อพิมพ์นะครับ เราเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายหรือเกย์หรือตุ๊ดหรือกระเทย หรือผู้หญิงอะไรก็ หรือผู้ชายนี่ผมเป็นผู้ชายนะครับ ก็เลยเขียนว่าชาย ตอบชาย แล้วก็วันเดือนปีเกิด ของคุณ สมมติผมเอา ตรงนี้มันต้องใส่แบบ แบบ แบบอย่างนี้ครับ นี่ผมอายุสิบแปด ตอนนี้ก็ใส่ FREE-DOM นะครับ แล้วเราก็รอบทเรียนมันสักแป๊บหนึ่ง ไม่นานหรอก นิดเดียว เร็วดิ ลีลาเยอะ ก็รอไปสักครู่นะครับ แป๊บเดียว อะไร อีกแป๊บเดียว เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ นี่เราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็เล่นตามปกติได้เลย เอ่อ ก็จบบทเรียนการสมัครแล้วนะครับ ขอบคุณครับ